พระอภัยมณีศรีสุวรรณ เห็นกำปั่นโอบอ้อมเขาล้อมหลัง ดูมากมายซ้ายขวาประดาดัง จึงตัดสั่งสิทธิสมุทรสุศักดา จงคิดอ่านการสงครามตามแต่เจ้า ผู้ใดเขาเคยศึก จงปรึกษา เอ็นดูพ่อขอแต่ลูกเจ้ารงกา อย่าเข็นฆ่าชีวันให้บรรไร ฝ่ายพระนอบพิตรอดิศร ฟังบิดรยินดีจะมีไหน จึงว่าอย่าปะวันพลันพระไทย ลูกมิให้พระบิดรร้อนรำคาญ แล้วทูลลามาสั่งอังกุลา จงตรวจตาเตรียมพหลพลทหารเรือลังกามาหมายจะร้อนราน จะคิดอ่านรับรองทำนองไร อังกุลาว่าเรือเรากว้างขวางลบให้ห่างอย่าให้ถึงจึงจะได้ ช่วยลบลับสัพยุทธมันจุดไฟ จะแก้ไขขัดสนจนปัญญา ขอพระองค์จงออกรับกองทัพหลวงข้าทั้งปวงจะได้รับทัพซ้ายขวา ข้างหลังไว้ให้ทหารพระเจ้าอา ลายรักษาแซมกันให้ทันการ แล้วเร่งรัดหัสเกณฑ์ลงเรือรบ บรรจุครบเครื่องสาตราล้วนกล้าหาญใส่เสื้อหมวกพวกละพันประจันบานเคียงขนานหนุนรับทัพลังกา แต่คนน้อยคอยรบประจบลับ แทรกสลับเปลี่ยนซ้ายย้ายไปขวา ใส่ธงเทียวเขียวแดงดาสดาเป็นเรือ500ทวนกระบวนรบ พลประจำลำทรงสินสมุทร ถืออาวุธโลเคนด้วยเจนจบ ทั้งหน้าหลังตั้งกันก็คันครบ ทหารรบเรือใหญ่ให้ประจำ ปืนจังกาหน้าท้ายทั้งรายข้างเกณฑ์ลูกจ้างจีนไทยพวกให้รำให้ทำค่ายลายตั้งล้วนถังน้ำ ตลอดลำสำหรับไว้ดับไฟ แล้วรีบร้อนถอนสมอกำปั่นใหญ่ แต่พอให้เคลื่อนคอยออกลอยเลิงทหารโหโกลาดูราเริงล้วนรู้เชิงชิงชัยทั้งไพร่นาย คันพอสิ้นสินสมุทรให้หยุดยั้งฟังกำลังข้าศึกเมื่อนึกมาให้แล้วมาหาแม่เลี้ยงเข้าเคียงกายน้อมถวายอภิวันจำนันจา ฉันไปบอกออกว่าพระแม่เจ้า ไม่ลักเข้ารีดฝรั่งช่างหนักหนา พระปิตุราชข้าโทษโกรธลูกยาแต่พระอาท่านช่วยเถียงไม่เพลียงพลั้งประเดี๋ยวนี้อุศเรนมันเกณฑ์ทัพ มาขังคับลอยล้อมอยู่พร้อมพลัง อากับพ่อก็ไม่ช่วยเป็นกำลัง จะคอยนั่งดูเล่นเป็นพยาน ลูกจะทับกับฝรั่งอังกุลา จะทูลลายกไปไล่สังหารนางตกใจให้เอ็นดูพระกุมารแสนสงสารโศกาและว่าพราง น้อยหรือพระอภัยช่างใจชั่ว ลูกของตัวเจียวยังตัดไม่ขัดขวางให้แสนแค้นแน่นในหรือไทยนางกันแสงพลางอุตสาฝืนกลืนน้ำตาแล้วว่าแม่นี้เป็นหญิงก็จริงอยู่แต่ได้รู้กลศึกลึกหนักหนา จะไปด้วยช่วยกันลบกับลูกยาจะน้อยหน้าพระอภัยทำไมมีกุมาราว่าจริงหรือพระแม่ เช่นนั้นแน่แล้วก็ลูกไม่หลีกหนี ถ้าได้เหมือนแม่ผีเสื้อแล้วเหลือดีถึงภัยลีสักเท่าไรก็ไม่กลัวนางดีใจไปจริงนะลูกแก้วแม่อายแล้วชาตินี้ไม่มีผัว ไม่แต่งองค์ทรงน้ำให้คำมัว นางแต่งตัวให้โอรสยศยง สอดสนับพลับพลากนกนุ่งยกแจ่งช่วยจัดแจงจีบวางไว้ห่างหง ทั้งผ้าทิพย์คลิปทองฉลององค์กสันทรงสายสอดพี่รอดรัด ให้ห้อยหน้าตาชุนชายกนก ชายแคลงปกเพลาพรายปลายสะบัด ขาดปันเหน่งเป่งเม็ดเพชรรัต ประจงจัดเกียรบาทตัดเงินงาม ใส่กรอบนวมสวมประดับสำหรับยุทธ สังวานบุษราเลืองเหลืองอารามทองกรเพชรเจ็ดคู่ล้วนดูงามเครื่องสงครามครบอย่างสำอางตา แล้วกวดเกล้าเมารีให้ลูกรัก แล้วกวดเกล้าเมารีให้ลูกรัก เสียปิ่นปักเกี้ยวกูดันกันเกษา ธรรมลงคงกระพันกันสาตราใส่กรอบหน้าเน็บตรึก กระบี่กลายพระโฉมยงทรงเครื่องพิชัยยุทธ อย่างบุรุษลัดกระสั้นให้ทันหายใส่เสื้อกีบจับเอวสำอางกาย สังวานสายซอยสรับประดับเพชร คาดเข็มขัดรัดแน่นเหน็บกระบี่โกลงมณีนวรัตน์ ตุตรัสเตต เสียบพระแสงกิจสันกันละเม็ด ใส่เกาะเพชรโพกผ้าเหมือนมาลายู พระลูกน้อยพลอยชมสมทหาร แล้วว่านานไปพระแม่จะเกียรติหนู แล้วว่านานไปพระแม่จะเกียรติหมู นางสั่งลูกว่าอย่าให้ผู้ใดรู้ ถึงแลดูก็จะแปลกว่าแขกจริง กุมาลาว่าพระกายเหมือนชายแท้ เว้นเพียแต่แก้มคางเหมือนอย่างหญิง ถ้าติดหนวดใส่เขาเห็นเพลาพริ้งเป็นชายจริงเจียวนะพระมารดาพระนางยิ้มพางทางชวนโอรส พอเชื้อชาติชายเชิญออกเดินหน้า แล้วโฉมยงทรงกันยันกันกายา ตามกันมาใครไม่ทันสำคัญแคลงเที่ยวเดินดูหมู่พระพลพลลบ แซงสมทบหมู่ทหารชาญกำแหงกระบวนตั้งดังพญา เหลาแรงจะวัดแหวงไพรีไม่มีทัน แล้วแลดูโยธาลังกาตั้ง เป็นกำลังนักราชจะผาดพัน ให้หันหางวางเขียวดูเกี่ยวกัน คอยลัดพันไพรินดังจินดา ด้วยโฉมตูรุพิชัยสงครามคบ กระบวนลบเห็นจะแพ้โอรัสซา ด้วยนาคีมีแต่กายฝ่ายเหลา มีบาทาลาวีคงมีชัย พินิจพางนางเดินตามโอรส เที่ยวเลี้ยวรถรอบลำกำปั่นใหญ่ พวกโยธีรีพล สากลไกล ไม่มีใครสงกาว่านารีด้วยผู้คนมากมายหลายภาษา สำคัญว่านายหมวดตรวจหน้าที่ ถึงเก่งก่อต่อท้ายสบายดีนางเทวีหยุดนั่งทั้งโอรส แขกฝรั่งอังกฤษนายทหารมากราบกายน้อมนอบอยู่พร้อมหมด นางเมินเมียงเคียงกระซิบสอนโอรส เห็นเมฆหมดลดตั้งกำบังบน ยกออกรับทัพลังกาอย่าให้ชิด ช่วยตะเพิดติดลมพัดจะขัดสน ช่วยเพิงผิดติดลมพัดจะขัดสน ให้ลบสู้ดูกำลังลำพังตน ต่ออับจนเจ้าจึงโจมออกโลมลัน โอรสรับจับชุดจุดปืนใหญ่ เสียงผับไฟฟูฟูมตูมสนั่น โยธาทัพรับโหขึ้นพร้อมกัน ออกกำปั่นเป็นกระบวนชวนชิงชัยฝ่ายฝรั่งลังกาล้วนกล้าหาญเห็นได้การเกิดลมพายุใหญ่ โหสนั่นสัญญายิงปืนไฟ ต่างรถใบโบกธงเขายงยุด ยิงป่าดังดังหนึ่งเสียงผึ่งพางทั้งสองข้างข้างครับสาบประยุทธปล่อยมนทกนกสับปืนขาบชุด ชนวนฟุตไฟวุบเสียงฟุบเติง พลทามินสินสมุทรจุดปืนหลัก บ้างเยื้องยักษ์ยิงบ้างเสียงผางพึ่งแต่คืนโยนโดนดังเสียงปังปึง โลดทะลึ่งล่มทลายลงหลายลำ บางแยะแยกแตกปุทะลุโลงกระดานกระโดงหักพาเพตาความ ทั้งสองข้างต่างตายบางว่ายน้ำ บางกอดปั๊มกันจนปลาคราเอาไป พลลังกาหนาแน่นแล่นตลบ เขาลุกลบรับกันเสียงหวั่นไหว พวกโจรน้อยถอยลบไม่หลบใคร ยิงปืนใหญ่แย่งกันสนั่นดัง อุศเรนเห็นทหารข้างด้านเหนือไม่เผาเรือให้ได้เหมือนใจวัง ให้เกียกกายซ้ายขวาป่าดาดังลำที่นั่งหนุนรุกเขาคลุกคลีสินสมุทรนุสนางอยู่ข้างท้ายเห็นแพ้พ่ายพลน้อยจะถอยหนี ข้างเรืออุศเรนลุกมาทุกทีพระบุตรีสั่งกุมาราพระลูกรีบไปด้วยได้ช่วยลบ ให้สมทบหน้าท้ายทั้งซ้ายขวา ในเรือใหญ่ไว้ธุระของมารดา จะรักษาไว้ให้มันไม่อันตรายสินสมุทรสุดสนุกลุกขึ้นโรดแกว่งดาบโดดลงกำปั่นแล้วพันพายให้โบกธงลงข้างขวามาข้างซ้ายสัญญานายเรือรบสมทบทัพ พอลมกล้าฝรั่งข้างอุศเรนล้วนจัดเจนจ้องชุดจุดปืนดาบสินสมุทรสุดขนองลองว่ารับปะทะทัพอุศเรนเจนประจน ฝ่ายพนุษบุตรีเห็นที่รบ กลับตลบเข้ามาไกลไพร่พระหน ให้รักษาหน้าที่ตอนรีพล คอยประจนจ้องอาวุธ ยุทธนาแล้วให้ยิงปืนใหญ่ออกไปช่วยทหารช่วยชุดจ้องมองซ้ายขวาเห็นมันคงตรงเรือชาวโรงกายิงประดาโด่งดังเสียดังตึงแต่แล้วลูกถูกเรือลังกาแตกเสียงแยะแยกขึ้นโยนโจรทะลึงพระหนอไทยได้ทีตีตาบึงจนเรือถึงกันหมดไม่ลดละ ทหารโจรโยนโซ่เอาคอสับ ขึ้นไล่จับฟันฝรั่งทั้งฉัวชะ บางลับลบล้มกลิ้งวิ่งปะทะ ข้างเรือพระหนอไทยไหลเลี้ยวรถ ฝรั่งรับจับแลนแล้วทวนพุง ถูกข้างพุงสินสมุทรหลุดไปหมดไม่เจ็บช้ำรำเย้ยเหวยไอหมด พอเรือจดลำทรงองค์อุเทน โจรขึ้นได้ไล่ฟาดเสียงฉาดฉับ ฝรั่งรับรอบข้างทั้งดั้งเคนพระฟันตายกายกองนองระเนนอุศเรนลำทวนเข้าสวนแทงสินสมุทรชำนาญการกระบี่ปะทะทีโถมฟันด้วยคันแข็ง อุศเรนเพ่นฟาดก็พาดแพลงแล้วพลิกแทงถูกกุมารจนสานองค์สินสมุทรผุดลุกขึ้นไล่จับทหารรับป้องกันฟันผุยพง แผลงศักดากาหารชาญนรงค์รวบด้วยองค์ลูกเท้าเจ้าลงกา พลไพร่พันตัวกลัวหนักหนาทิ้งอาวุธหยุดกราบทั้งเพตากุมาลาเรียกไพร่ให้เข้ารับ เอาตัวอุศเรนลง ลำทรงได้ แล้วสั่งให้คานโหโยธากลับ พลธมินยินดีได้ตีทัพ สกัดจับเรือฝรั่งชาวรังกาทหารช่วยฉุดกายทั้งซ้ายขวาถึงเรือใหญ่ให้พยุงจูงขึ้นมาตรงไปหาชลนีด้วยดีใจ ค่อยค่อยว่าข้าเสียเถิดหรือข้าพระนางว่าพระบิดาจะว่าได้แล้วโฉมยงสงสารสำราญใจจะดูไม่เต็มเนตรเวทนาฝ่ายพระอภัยกับศรีสุวรรณวิ่งมาทันขอโทษโอรสสาก็สวมสอดกอดลูกเจ้าลงกาชนลนาไหลหลังลงพังพรายแล้วแก้มัดตัดเรียกขึ้นร่วมอาจพจนาถมิให้ช้ำและสำระสายไม่พอที่วิวาทกันวุ่นวาย ให้คนตายเสียเปล่าๆไม่เข้าการอันใจพี่นี่ไม่ห่วงไม่ห่วงหรอก แต่พี่บอกน้องรักขึ้นหักหานจึงให้น้องลองสู้กับกุมารเดี๋ยวนี้ท่านเราก็แพ้แก่โอรส เราขอไว้ไม่เอาทั้งข้าวของคืนสนองคุณให้ท่านไปหมดแล้วเหลียวหลังมาอ่อนวอนโอรสขอแทนทศคุณท่านโดยสารมา สินสมุทรนบนอบตอบสนองลูกจำต้องตีทัพรับอาสา เพื่อชิงชัยได้ชนะพระเจ้าอาพระมารดาดอกสันทัดท่านจัดการ แล้วให้ยิงปืนใหญ่ออกไปช่วยจึงได้ด้วยพระปัญญาปิชาหารแล้วหันหน้ามาประนดบทธมาน ยกให้ท่านเสียเถิดนะพระมารดา นางเมียงเมินเขินอายสั่งตายตอบตามระบอบเปรียบประชดโอรสสา เราคิดอ่านการศึกช่วยตรึกตาเพราะเห็นว่ายังเด็กเล็กเหลือใจ ไม่มีผู้ชูช่วยจะมวยมอดเมื่อเจ้ารอดแล้วก็ตามอาชาไส แล้วเมินเมียงเลียงหลีกลีลาไป เข้าเสียในห้องหับให้รับตาพระอภัยไม่ทันพิษคิดว่าแขกด้วยแปลกแปลกรูปจิตคณิธา ก็รู้แน่แลยิ้มพริมพักตาพอสุดาเดินกลับไปรับองค์อุศเลนเห็นวับ ไปรับพักกำเริบรักร้อนจิตพิศวงให้แสนแค้นแสนอายสั่งตายตรงเดินไปลงเรือกลับ ไปรับลำ ทอดสมอลอทาโยธาหารคิดจะอ่านลุกลบต่อพบคำคันโยธามาพร้อมขอล้อมลำ ให้นับกำปั่นใหญ่ดังใจปองได้600ย่อยยับเสียเกือบครึ่ง ยังโกรธขึงหมกมุ่นให้ขุ่นมองเรียกสุรามาเสวยสามขันทองแล้วตึกตองเตรียมการจะร่านรอน สงสารองค์พระอภัยวิไลรักแต่ยนพักพุ่มพวงดวงสมรถวินหวังนั่งลำพึงถึงบางอ่อนจะพาจรไปจังหวัด รัตนา จะได้เสกเอกองค์นางนงรักให้เป็นอัครเลศร่วมเสน่หา พังกอดจูบลูบหลังพ่อลูกยา พ่อแก้วกล้าการรงค์ทรงกำลัง บัดนี้เราเจ้าก็พาอามาพบทั้งลุกรบมีชัยดังใจวัง ไปพาลายาปูขึ้นสู่วังให้พร้อมพังวงศาเสนาใน พระหน่อน้อยถามองค์พระทรงเดชจะโปรดเกตลูกยาพาไปไหน ข้าสงสารมารดาได้ว่าไว้ ถ้าแม้นได้พบปะพระบิดา ให้ลูกยาพาไปเมืองผลึก ด้วยลำลึกถึงพระแม่และวงศา แล้วจะมอบขอบขันทเสมาให้ลูกยาอยู่สำราญผ่านบุรี พระบิดาว่าจะไปกรุงไกลก่อนลูกจงวอนพระมารดามารสี ไปพาลายาปูแม่นอยู่ดีแล้วลูกนี้จะลามากับนาง ศรีสุวรรณกลั้นยิ้มเพราะหลานรัก ไม่รู้จักใจกษัตริย์ทูลขัดขวางกุมาราราสองกษัตริย์พราง มหานางนอบนบ โอบพิวัน ว่าเชยชมชลนีว่าดีแท้เสียดายแต่ขาวขำไม่ล่ำสัน แม่พี่เสื้อเนื้อตัวนั้นโตครัน ดูมันตันดึงตังกำลังแรง แม่เดี๋ยวนี้มีแต่งามกับความคิด หรือมีฤทธิ์อยู่กะมังยังไม่แพลงหรือพระแม่แกหัดแต่จัดแจง แล้วเสแสงสวนสันจำนันจา นางกอดจูบรูปลังสินสมุทร ช่างแสนสุดซื่อถามตามภาษา จึงว่าแม่แต่อยู่กับอัยกา อ่านตำราข้างที่มิได้เว้น ด้วยไม่มีพี่น้องเป็นชายชาติ จะหมายมาดช่วยทุกข์เมื่อคุกเข็น จึงเรียนเผื่อเมื่อธุระจะจำเป็นพอพบเห็นเขาก็ได้แก้ไขทัน เมื่อแม่เดินมาอากับพ่อ พูดหัวล่อว่ากะไรที่ไหนนั่น จงแจ้งความตามจริงทุกสิ่งอันเธอกล่าวขวัญว่ากะไรจะใครฟัง กุมารว่าสมเด็จพระปิตุราชคิดถึงญาติย่าปู่ซึ่งอยู่หลัง จะพาอาพาลูกไปเวียงวังต้องไปทั้งชลนีฉันดีใจ ส่งท่านถึงจึงจะลามากับแม่ว่ากันแน่แล้วพระองค์อย่าสงสัย นางฟังคำลำเล่าก็เข้าใจ ว่าชิชะพระอภัยกะไรเลยไม้จะชุบมือเปิบกำเริบจิต ช่างไม่คิดขายหน้านิจาเอ๋ยในชาตินี้ที่จะอยู่เป็นคู่เชยหาไม่เลยแล้วพระคุณพ่อบุญลือ แล้วตัดกับสินสมุทรสุดสวาทเจ้าจะขาดรักแม่แน่แล้วหรือแม้นบิดาพาไปอยู่ในมือก็จะลือเกี่ยวพลานลำคาญใจ รักมิรักหักทำให้นำจิต เป็นสุดคิดแล้วที่แม่จะแก้ไข อันหนึ่งเล่าชาวลังกาที่ลาไป จะลุกพุ่งกุ้งไกลด้วยโกรธา แสนสงสารมารดอนจะร้อนเล่า กำสดเศร้าสิ้นญาติวาสนา แม้นรักแม่แน่นอนเหมือนก่อนมาเชิญลูกยายกทัพไปดาบร้อนแม่จะมอบขอบเขตประเทศสถานให้พ่อพานพินโยสโมสรเสร็จแล้วแก้วตาพาบิดรไปนครลูกน้อยจึงค่อยมาซึ่งเดี๋ยวนี้ที่จะไปแม่ไปด้วยคงหมดมวยแม่นแท้แน่หนักหนา เสียแรงลูกสงสารเลี้ยงมารดาจะแกล้งฆ่าแม่แล้วก็ตามที พระหน่อน้อยพลอยว่าจริงหนาแม่มันจะแก้รบพุ่งเอากรุงศรี จำจะไปรักษาอยู่ธานีถ้าหาไม่ไพรีจะบีทาแล้วลานางวางวิ่งมาหาพ่อ เล่าคำข้อเครื่องจิตคณิธาพระอภัยไม่รู้ที่จะเจรจาจะขืนพาไปก็เห็นไม่เป็นการจำจะหย่อนผ่อนตามสามสวาทให้สมมาตรผันผ่อนด้วยอ่อนหวานทำเพลงยาวนาวโน้มประโลมลานคงเป็นการกูบสักวันหนึ่งมั่นคง ดำริพางทางตอบปอบลูกน้อย พ่อก็พลอยเห็นควรกับนวลละหง อุศเรนเห็นจะเคืองนางโฉมยง เขาก็คงคุมแค้นไปแทนทศ เจ้าบอกนางอย่างคำบิดาว่า จะพาอาเจ้าไปด้วยช่วยให้หมด อย่าหักหานดานเดือดจงเงือดงด มิให้อดสูเขาชาวลังกา พระตัดพลางทางถามลามต้นหน ตามตำบลแผนที่ชี้ทิศา อันขอบคุ้งกรุงผลึกพระพารา อยู่แควขวาแขวงประจิมริมวารี พระรู้ชัดตัดสั่งให้ตั้งเข็ม พระรู้ชัดตัดสั่งให้ตั้งเข็ม จะแล่นเล็มแหลมคุ้งไปกรุงศรี ให้นายหมวดตรวจระวังสั่งโยธี เมื่อราตรีเกณฑ์ศัตรูจะจู่มา ให้พร้อมพังตั้งทวนกระบวนทัพ คอยรอรับอันตรายทั้งซ้ายขวา คันเสร็จสั่งตั้งโหเป็นโกลา ในพระก็ใช้ใบมาในสาคร